ความบกพร่อง คุณมองเห็นเพียงแค่นิสัย คุณมองเห็นเพียงแค่เปลือกภายนอก แต่ถ้าพระเจ้าให้คุณได้เห็นว่าข้างในคุณมีอะไรแล้ว คุณยิ่งกว่าผู้มีชัยเหลือล้นอีก
Amen.
อย่างคำเทศนาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต คุณมีชัยอย่างเหลือล้นนั่นเอง เอเมน
Amen.
พี่น้องครับ พระเจ้าได้สร้างคุณขึ้นมาใหม่แล้ว พระองค์ไม่ได้สร้างคุณให้กลายเป็นผู้แพ้ พระองค์ทรงสร้างคุณให้เป็นเหมือนพระองค์เอง พระคัมภีร์บอกพระเจ้าสร้างเราตามอย่างตามพระฉายาของพระองค์ พระเจ้าของเราไม่เคยพ่ายแพ้ ดังนั้นคุณเมื่อถูกสร้างขึ้นใหม่ คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้ด้วยเหมือนกัน
Amen. Amen.
นั่นคือความสามารถที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เชื่อ แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เป็นประสบการณ์โดยอัตโนมัติกับผู้เชื่อทุกคน เว้นแต่เขาจะเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้า เอเมน
Amen.
ผมอยากจะขอเปรียบเทียบนะครับ ที่บ้านมีใครมีคอมพิวเตอร์บ้าง อายุกี่ปีละ คอมอายุกี่ปีละ
สิบ
สิบปีละ
สิบกว่า
เออสิบกว่า เวลาเปิดใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่มันจะพร้อมให้เราพิมพ์ Word ได้
นานมาก
นานมาก ชั่วนิรันดรกาล บางครั้งมันต่างมันไม่ต่างกับชีวิตของเรา ก่อนที่เราจะมีพระคริสต์เราเปรียบได้กับคอมพิวเตอร์เก่าๆ เหลือกำลังที่เราจะทำได้ คุณสตาร์ทมันไว้คุณไปหมุหุงข้าว คุณกินข้าวจนหมดแล้ว มันยังไม่พร้อมให้คุณพิมพ์เลย <laughs> เวลาคุณจะเปลี่ยนโปรแกรมคุณก็ต้องรอไปอีก คุณไปกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าเสร็จกลับมามันถึงจะพร้อมให้คุณทำอะไรได้ ชีวิตเรามันจำกัดแบบนั้นแหละ เอเมน แต่เพราะว่าคุณมีพระเจ้าอยู่ข้างใน เสริมกำลังอยู่ ตอนนี้เนี่ยคุณมี Intel อยู่ข้างใน คุณมีซอฟต์แวร์ใหม่ คุณมีฮาร์ดแวร์ใหม่ แค่กดปุ๊บ พร้อมทำงานได้เลย
Amen.
เอเมน
Amen.
แต่คริสเตียนมากมายไม่รู้ เพราะมองเห็นแต่กรอบข้างนอกที่เป็นกรอบเดิม ก็เลยเข้าใจว่าข้างข้างในเนี่ยมันเป็นแบบนั้นต่อไปด้วย รู้ไหมว่าข้างในของคุณมีความสามารถที่จะทำสิ่งที่เหลือกำลังมนุษย์ มีความสามารถที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มีความสามารถที่จะเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นมา
Amen.
แม้กระทั่งเรียกอวัยวะที่มันสูญหายไปแล้วให้กลับมีขึ้นมาใหม่ได้
Amen. Amen.
เอเมน คุณมีพระเจ้าที่ทำทุกสิ่งได้อยู่ภายในคุณ ถ้าจะเปรียบชีวิตคุณกับรถ ก็คงเปรียบได้เหมือนกัน มีใครเคยขับรถเก่าๆบ้าง สตาร์ท ไม่ติด
ติดแต่ใช้เวลา
ใช้เวลา คุณจะต้อง ผมเคยนะ ต้องใช้วิธีวิ่งดันเข้าไป
เข็น เข็นอันนั้นมอเตอร์ไซค์
จากนั้นก็เปิดประตูครับ กระโดดขึ้นไปแล้วอาศัยแรงเฉื่อย แล้วก็เข้าเกียร์สองกระตุก แล้วรถที่ผมใช้เนี่ยมันหนักมาก รถยุโรปหนักจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเกิด อ่า ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ติดเครื่องค้างคืนเอาไว้เนี่ย ตัวถังมันจะลากไปกับพื้น เข็นแทบจะไม่ไป
อ๋อ
เหน็ดเหนื่อยขนาดไหน รู้ไหมชีวิตของเราไม่ต่างกันเลย เหลือกำลังที่มันจะทำให้ติดได้ ขับไปสักพัก พังอีก ผมเคยใช้รถยี่ห้อหนึ่ง มันไปได้สองที่ คือบ้านกับอู่ อู่กับบ้าน จะไปที่ไหนก็ต้องไปอู่ก่อนแล้วนั่งรถเมล์ไปที่ที่นัดหมาย เมื่อก่อนชีวิตเราคงเป็นแบบนี้ก่อนมีพระคริสต์ เอเมน แต่เมื่อเรามีพระคริสต์แล้ว ข้างในเรามีเครื่องใหม่ ที่ดีที่สุดในจักรวาล มีแรงม้าที่มากที่สุด คุณสามารถไปไหนได้เพียงแค่ชั่วพริบตา คุณสตาร์ทเครื่อง คุณยังไม่ทันบิดสุด มันติดแล้ว บางทีคุณอาจจะบิดซ้ำด้วยซ้ำ เพราะว่าเครื่องมันเงียบมาก เพราะคุณไม่รู้มันติดแล้ว เอเมน
Amen.
ในเวลานี้โดยพระคริสต์ พระองค์ได้เอาขอบเขตจำกัดทั้งหมดออกไปจากชีวิตคุณแล้ว เพียงแต่คุณยังไม่รู้เท่านั้นเอง เอเมน
Amen.
ดังนั้นไม่เพียงแต่โดยพระเจ้าทุกสิ่งก็เป็นไปได้ แต่ด้วยความเชื่อในพระเจ้าที่ประทับอยู่ในเรา ทุกสิ่งก็เป็นไปได้สำหรับคุณด้วยเช่นเดียวกัน
Amen.
เอเมน น้องครับ
Amen.
พระเจ้าทรงเรียกให้คุณทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้
Amen.
หากเราศึกษาตั้งแต่ปฐมกาลยาวมาจนถึงวิวรณ์ คุณจะพบว่าแต่ละคนที่พระเจ้าเรียก พระองค์ทรงเรียกให้ทำในสิ่งที่อัศจรรย์ แน่นอนนะครับ ในโลกนี้มีศาสดาอยู่มากมาย แต่ศาสดาต่างๆเพียงแค่เผยแพร่ แต่เมื่อเราอ่านดูในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ คุณจะเห็นว่าพระเจ้าทรงใช้คนธรรมดา ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา พระองค์ทรงใช้คนธรรมดาทำสิ่งที่อัศจรรย์ พระองค์ทรงใช้คนอย่างคุณและผมทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่ามกลางนักศาสนาที่มีจำนวนมาก มีโรงเรียนสอนศาสนาจำนวนมากในโลกนี้ ในสมัยของพระเยซู พระองค์สามารถเสด็จไปที่ ธรรมศาลาไหนก็ได้ โรงเรียนสอนศาสนาไหนก็ได้ แล้วดึงเอา นักเทศน์ คนที่คงแก่เรียนสักคนหนึ่งออกมา พระองค์คงหาสิบสองคนที่เคร่งศาสนาได้ไม่ยาก แต่พระองค์เลือกที่จะไปหาคนที่สังคมมองข้าม พระองค์ไปหาคนจับปลา พระองค์ไปหาคนเก็บภาษี คนเก็บภาษีนี่ไม่มีใครคบด้วย พระองค์ไปหาคนที่คลั่งการเมืองนะ พระคัมภีร์มีเอ่ยถึงคนหนึ่งด้วย พระองค์ไปหาคนทั่วๆไปนี่แหละ คนที่ไม่มีพื้นเพทางศาสนา แล้วพระองค์ใส่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเข้าไปในชีวิตของเขา แล้วเรียกคนเหล่านี้ให้ทำสิ่งที่อัศจรรย์ ในวันนี้คุณอาจจะไม่มีพื้นเพทางศาสนา คุณอาจจะไม่ได้มีการได้รับการอบรมในด้านของศาสนามาก แต่หากคุณเป็นคนธรรมดาที่วางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะใช้คุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณพร้อมหรือยังที่ให้พระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผ่านชีวิตของคุณ
Amen.
คุณเชื่อไหมว่ามือสองมือเนี่ยสามารถวางบนคนเจ็บคนป่วย และทำให้เขาได้รับการรักษาได้ คุณเชื่อไหมว่าสองมือนี้สามารถวางที่ตัวคุณเอง แล้วทำให้คุณพ้นจากอาการเจ็บป่วยทั้งหลายได้
Amen.
กุญแจอยู่ที่ความเชื่อในพระองค์นะครับ ขอให้เราเปิดดูในมาระโกบทที่ เก้า ข้อ ยี่สิบสาม มีชายอยู่คนหนึ่งมาหาองค์พระเยซูคริสต์ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเขาพาไปหาสาวกของพระองค์ก่อน บุตรชายของเขาโดนผีเข้าสิง เจอน้ำที่ไหนก็ต้องกระโดดลงไปในน้ำ เจอไฟที่ไหนก็ต้องกระโดดลงไปในไฟ พี่น้องคนดีๆ พอเห็นน้ำจะโดดน้ำไหมเนี่ย ฮะ คนดีๆเห็นไฟมันกระโดดเข้าไปในไฟไหม ไอ้คนกระโดดเข้าไปในน้ำหรือกระโดดเข้าไปในไฟโดยไม่มีสาเหตุเนี่ย ไม่ใช่คนปกตินะ เขาพาไปให้สาวกของพระองค์รักษา แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวสามารถรักษาได้ ไม่มีแม้แต่คนเดียว ทุกวันนี้เช่นเดียวกันมีคนจำนวนมากที่เจ็บป่วย ไปให้อาจารย์ท่านนั้นวางมือ อาจารย์ท่านนี้วางมือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยลงความเห็นว่าคงไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะรักษา แต่เปล่าเลยคุณอ่านเรื่องราวนี้คุณจะพบว่าเมื่อเขาพามาหาพระเยซูคริสต์แล้ว พระเยซูคริสต์รักษา ถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะรักษา พระเยซูคริสต์ไม่สามารถรักษาได้ แสดงว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจะรักษา และแม้จะเป็นน้ำพระทัยของพระองค์แต่ไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เว้นแต่จะมีความเชื่อ และพระเยซูเองไม่ได้ตรัสว่า อ๋อไม่หายหรอกพระเจ้าเป็นแค่สาวก พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าที่เขาไม่หายเป็นเพราะว่านี่แค่ระดับสาวกต้องระดับเราไม่ใช่ ปัญหามันอยู่ที่ความเชื่อ และพระองค์ตรัสกับชายคนนี้ว่า